ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกล้วยมาปลอกเปลือกค่ะ จากนั้นเราจะนำกล้วยมาบดให้ละเอียด ให้กล้วยได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำลงในกระทะ
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับ
น้ำตาล เกลือ
เวลาเช้า
เคี่ยวให้ละลายเข้ากัน
คุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นเมื่อคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหม
หลังจากน้ำตาลและเกลือละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมกล้วยลงไปในกระทะ
และช่วง
เคี่ยวกล้วยไปเรื่อยๆจนได้ที่
ที่มากดดันให้ฉันได้
หลังจากที่เราเคี่ยวกล้วยไปสักพักแล้ว กล้วยของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็เปล่ามันเพ้อไป